ความสัมพันธ์อันแปลกประหลาดของเรนนี่พระนเรศวรรัชกาลที่สิบข้อที่หนึ่ง ช่องส่องผีไปรับเสด็จวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใส่ชุดไทยสีเหลืองรอคอยวันนี้มาถึงสองปี ข้อที่สอง ก่อนหน้านี้ทางช่องส่องผีได้ไปทำพิธีบวงสรวงณลานอิสรภาพ และอาจารย์เรนนี่ได้เห็นวิญญาณทหารโบราณและพระนเรศวรมีประกายสีทอง ลอยเหนือพระรูป ข้อที่สาม ถวัลย์เมืองช้างผู้เป็นเจ้าของโครงการครั้งนี้มีความสนิทสนมกับประยุทธ์จันทร์โอชา ข้อที่สี่ ช่องส่องผีช่วยประชาสัมพันธ์นำรูปหล่อไปโพสต์ขายหารายได้ในเฟซบุ๊ก เพื่อช่วยถวัลย์เมืองช้างในการหารายได้ผ่านพระนเรศวรผ่านความเชื่อความศรัทธา ข้อที่ห้า การเสด็จของรัชกาลที่สิบครั้งนี้จะยิ่งช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้ช่องส่องผี เพราะทีมงานเคยมาทำพิธีบวงสรวงพระวิญญาณ วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคลิปเห็นผีนาทีที่ ยี่สิบหก ข้อที่หก ถวัลย์ได้นำภาพทีมงานช่องส่องผีมาใส่กรอบจารึกประวัติการสร้างลานแห่งนี้ นักท่องเที่ยวจะเห็นพิธีกรทั้งสาม ชั่วฟ้าดินสลาย และน่าจะมีเครื่องรางของช่องมาขายในอนาคต อาทิเช่นรูปปั้นพระยายมหอยสัง เหรียญกอก้อนปีศาจงูผ้ายันรูปวาดรัชกาลที่สาม มูลค่าน่าจะแพงขึ้นจากการที่ช่องส่องผีมีภาพคู่กับรัชกาลที่สิบ ส่วนวิธีการแบ่งเปอร์เซ็นต์นั้น ก็สุดจะเดาทางได้ ข้อที่เจ็ด คนที่คอยวาดรูปให้ช่องส่องผี ชื่ออะไร เป็นคนทำโครงการวาดรูปรัชกาลที่เก้าทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด เป็นการลอกรูปภาพถ่ายแล้วไปขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้น วาดบนกำแพงตึกให้โดดเด่นเห็นแต่ไกล การลอกรูปแบบนี้ไม่ต้องเป็นศิลปินก็ทำได้ เพราะคือการลอก แต่หากได้เรียนทฤษฎีสีและจบด้านศิลปะ ก็จะลอกได้เหมือนแนบเนียน คำว่าศิลปินกับคนลอกรูปภาพนั้น มีความใกล้เคียงกันเหลือเกินเหมือนอัจฉริยะกับคนบ้า หากดูเผินๆก็จะเหมือนทีมงานท่านนี้รักเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน แต่ทำไมมาวาดรูปให้เรนนี่ มักจะใส่แฮชแท็กว่าเรนนี่สื่ออะไหล่วาด ทั้งๆที่ก็วาดออกมามั่วๆตามจินตนาการที่เคยดูหนังผี ทำงานโดยไร้หลักการ เหมือนบังแจ็คที่เจอผ้าลูกไม้ของแตงโม แล้วพี่หนุ่มกรรชัยออกมาด่า ว่าใครก็เลียนแบบได้ ข้อที่แปด นายถวัลย์เมืองช้างได้ออกรายการช่องส่องผี บรรยายความดีงามของสามพิธีกรช่องส่องผี และสัญญาว่าจะทำรูปหล่อทั้งสามคนที่ลานแห่งนี้ ให้ลูกหลานได้ระลึกบุญคุณความจงรักภักดีของเรนนี่ ความดีของผู้วิเศษคอหักตายแล้วฟื้นมาเห็นผีมีดังนี้ ด่าครูใหญ่ของเพื่อนร่วมงานว่าเป็นเปรต ด่าเจ้าพระยาว่าเกิดเป็นหมา บอกว่าเจ้าตากไม่ทรงช้างและดูดฝิ่น ให้ร้ายยักษ์ที่ถนนกิ่งแก้วว่าทำให้เกิดอุบัติเหตุ ให้ร้ายสามีของย่าโมว่ามักมากหลายเมีย อ้างว่าเห็นรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่ห้าตอนทำพิธีแห่งหนึ่ง อ้างว่าเห็นหลวงปู่ขาวตอนไปทำบุญภาคเหนือ อ้างว่าเห็นวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่ง อ้างตัวว่าเป็นชาวพุทธแต่เสือกสอนคนว่าเกิดครบห้าร้อยชาติแล้วจะนิพพาน ข้อที่เก้าช่องข่าวเดลินิวส์รายงานว่า เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ นายสุชาติกนกรัตมณีประธานชมรมตามรอยเจ้าตากพร้อมพวก และนางสาวกนกนุชนิยนันท์ผู้เสียหาย เข้ายื่นหนังสือต่อพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำ ผู้เชี่ยวชาญคดีพิเศษในฐานะรองโฆษก ดี เอส ไอ เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีตรวจสอบเส้นทางการเงินช่องส่องผี นายสุชาติกล่าวว่าเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตนเคยมายื่น ดี เอส ไอ ร้องขอให้ ดี เอส ไอ ตรวจสอบเส้นทางการเงินของรายการช่องส่องผี ที่มีผู้ดำเนินรายการสามคนโดยหนึ่งในนั้นมีพิธีกรผู้หญิงกล่าวอ้างว่า หลังจากตัวเองเสียชีวิตเมื่ออายุได้ สิบสาม ปีแล้วฟื้นขึ้นมา ทำให้มองเห็นวิญญาณผู้เสียชีวิตได้ โดยการทำรายการของช่องดังกล่าวมักจะไปถ่ายทำตามโบราณสถานต่างๆ มีการทำพิธีสัมผัสพูดคุยสื่อกับดวงวิญญาณของอดีตบูรพกษัตริย์หลายพระองค์ รวมถึงพระเจ้าตาก นอกจากนี้ยังมีพาดพิงบุคคลในประวัติศาสตร์ในลักษณะที่ไม่เหมาะสม อีกทั้งยังทำวัตถุมงคล เชิญชวนให้ผู้ชมรายการบริจาคและเช่าบูชา โดยใช้ความศรัทธาของประชาชนหารายได้มานาน ทั้งนี้ทราบข้อมูลว่ามีการวิ่งเต้นผู้ใหญ่ จึงมาติดตามคดีเพราะกังวลว่าจะมีการแทรกแซง นายประเรศ อรรถวิพัฒน์ที่ปรึกษาชมรมเผยว่า การทำรายการคล้ายๆมีแผนธุรกิจ โดยพิธีกรผู้หญิงในรายการมักจะกล่าวอ้าง สนทนากับดวงวิญญาณบุคคลสำคัญในสถานที่นั้นๆ นอกจากนี้มีการเปิดรับบริจาคจากผู้ชมรายการ เพื่อสร้างวัตถุมงคลปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ซึ่งทำมากว่า สาม ปี จึงสงสัยถึงความโปร่งใสและอยากให้ ดี เอส ไอ ตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วย อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เคยร้องทุกข์ปอท ให้เอาผิดฐานบิดเบือนข้อมูลประวัติศาสตร์ ทราบว่าส่งเรื่องไปท้องที่สน.วัดพระยาไกร แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด ขณะที่นายจตุรงค์จงอาสานักวิชาการอิสระด้านศาสนากล่าวว่า ก่อนหน้านี้ทางชมรมเคยร้องเรียนไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้ดำเนินการเรื่องดังกล่าวแล้ว แต่เป็นหน่วยงานที่ไม่มีความสามารถพอทำอะไรไม่ได้เลย จึงต้องขอให้ ดี เอส ไอ ใช้อำนาจตามกฎหมาย ตรวจสอบเส้นทางการเงินของรายการดังกล่าว ซึ่งตนไม่ทราบว่าช่องส่องผีมีรายได้จากวิธีการดังกล่าวมากน้อยเท่าไหร่ เนื่องจากไม่ใช่กระทรวงการคลัง ไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบรายรับรายจ่ายของรายการดังกล่าวได้ การโหนเจ้าครั้งนี้ ขอทำนายว่า เรนนี่จะมีอนาคตเหมือนหมอหยอง แน่นอนคอนเฟิร์มฟันธงยืนยันนั่งยันนอนยัน เพราะการเอาคนที่ ดี เอส ไอ รับเรื่องไว้ ไปร่วมงานรับเสด็จ ทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติยศของรัชกาลที่สิบ เกิดความแตกแยกในสังคม ระหว่างคนที่รักช่องส่องผี และคนที่โดนช่องส่องผีว่าร้าย ราชสำนักนั้น เต็มไปด้วยคนที่ฉลาด แต่อาจขาดคนที่เฉลียว โดนช่องส่องผีใช้งาน ทั้งนี้ทางช่องเคยประกาศว่าจะยุติการดำเนินรายการ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยอ้างว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บัญชาการมาให้เลิกทำ แต่หากดูวันที่เปิดงานพิธีลานอิสรภาพ วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จะเห็นว่าห่างกันแค่สิบวัน เพราะช่องส่องผีรู้หมายกำหนดการไว้ล่วงหน้าแล้วว่าตนเองจะได้ขึ้นถึงจุดสูงสุดในวันนี้ วันที่ได้มีภาพถ่ายคู่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ซึ่งเสมือนได้รับใบเบิกทางว่าตนเองนั้นเป็นคนดีของแท้ เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะพสกนิกร หรือกดติดตามเพลย์ลิสต์ช่องส่องเป็ด เพราะมีเรื่องราวให้เล่าไม่รู้จบ ตอนต่อไปจะเล่าเรื่องที่เรนนี่ไปหยามเกียรติรัชกาลที่แปด แต่ไม่มีใครในแผ่นดินนี้สำนึกหรือปกป้องรัชกาลที่แปดเลย